ฟุกแล้วฟุกแล้ว รังใหญ่เลยครับ หัวน้ำเบ้อเร่อเลย หัวน้ำเบ้อเร่อเลยครับ ไปครับ ผึ้ง เหนื่อย <coughs> โอ้เหนื่อยมาก ก็ดีเพื่อน หัวน้ำยังงามเลยครับ โอ้ หัวน้ำเบ้อเร่อเลย ครับ โอ้หัวน้ำ เบ้อเร่อเลยครับ โอ้ น้ำเบ้อเร่อเลย